ทุเรียนโตช้า เพราะอะไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนในแต่ละพื้นที่มันต่างกันนะครับแต่มันก็จะต่างกันไม่ได้เยอะมากนะครับอย่างในแปลงผมนะครับที่อยู่ในภาคอีสานนะครับกับ ของเพื่อนผมนะครับที่อยู่ทางภาคใต้นะครับการเจริญเติบโตความสูงเขาจะต่างกันอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ สามสิบถึงห้าสิบเซนประมาณนั้นนะครับถ้าของเราใกล้เคียงกันนะครับแสดงว่าการเจริญเติบโตเนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับแต่นะครับบางท่านนะครับที่สอบถามผมเข้ามานะครับอายุ สองปีนะครับแต่ความสูงเขายังไม่ถึงสองเมตรเลยอย่างนั้นก็จะถือว่าจะโตช้านะครับแล้วมันมาจากสาเหตุใดได้บ้างนะครับผมจะพูดถึงตั้งแต่เรื่องของการเริ่มต้นปลูกเลยนะครับจนถึงเรื่องของการดูแลนะ เริ่มต้นนะครับ เรื่องของ การที่ทำให้ทุเรียนโตช้านะครับก็คือระบบรากเราขยายได้ช้านะครับเพราะว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับไม่ใช่เฉพาะต้นทุเรียนนะครับต้นไม้อื่นก็เช่นกันนะครับถ้ารากเขาขยายได้ดีนะครับต้นเขาจะโตเร็วนะครับถ้ารากเขาขยายได้น้อยนะครับมันก็จะโตช้านะครับอันนั้นเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะครับก็คือระบบรากมันขยายได้ช้านะครับแล้วระบบรากมันขยายได้ช้าเนี่ยมันมาจากสาเหตุใดบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับท่านต้องไปสำรวจสภาพดินของท่านก่อนนะครับ ดินของท่านเนี่ยเหมาะกับการปลูกทุเรียนหรือเปล่านะครับสภาพดินนะครับสภาพอากาศนะครับในแปลงนะครับว่ามันเหมาะไหมนะครับคือสภาพอากาศเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยในประเทศไทยนะครับปลูกทุเรียนได้ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีผลผลิตให้ชมแล้วนะครับแทบจะทุกจังหวัดในประเทศไทยนะแต่ที่ต่างกันหลักๆเลยก็คือสภาพดินนะครับสภาพดินในแต่ละแปลงในแต่ละ พื้นที่นะครับในแต่ละจังหวัดมันจะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเข้าใจสภาพดินของท่านก่อนนะครับว่ามันเหมาะกับการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนหรือเปล่านะครับอันดับแรกที่เราต้องคำนึงถึงเลยนะครับก็คือการระบายน้ำนะครับต้นทุเรียนเนี่ยชอบดินที่ระบายน้ำได้ดีนะครับก็ไปดูนะดินของท่านระบายน้ำได้ดีไหมนะครับเพราะถ้าดินของท่านระบายน้ำได้ไม่ดีนะครับหรือน้ำขังนะครับมันก็จะทำให้ระบบรากเสียนะครับเมื่อรากเสียนะครับเขาก็จะต้องใช้พลังงานนะครับเพื่อไปขยายรากอีกนะครับ มันก็จะทำให้ต้นของเขาเนี่ยโตช้านะครับอย่างแรกเลยคือดินมันระบายน้ำได้ดีไหมนะครับอย่างที่สองนะครับก็คือปริมาณแร่ธาตุในดินนะครับถ้าให้ดีนะครับท่านควรที่จะเอาดินของท่านเนี่ยไปตรวจวัดคุณภาพนะครับโดยกรมพัฒนาที่ดินนะครับอันนี้เขาจะมีคำแนะนำอย่างครบถ้วนนะครับว่าท่านควรที่จะทำอย่างไรเติมอะไรไปบ้างนะครับให้เพื่อให้ดินของท่านเนี่ยมันดีขึ้นมานะครับค่า พี เอช ดินของท่านเป็นเท่าไหร่นะครับ ค่า พี เอช ดินที่เหมาะกับการปลูกทุเรียนก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ในภาคอีสานนะครับจะเป็นกรดค่อนข้างจัดนะครับทำให้ ธาตุอาหารนะครับโดนตรึงนะครับต้นทุเรียนของเราก็จะขาดธาตุอาหารมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแคละเกร็นหรือโตช้าได้เช่นกันนะครับวิธีการนะครับ ท่านก็ต้องปรับปรุงดินให้มันเหมาะสมนะครับ อย่างน้อยๆนะครับท่านควรที่จะมีเครื่องวัดค่า พี เอช ดินนะครับแล้วก็ วัดอยู่บ่อยๆนะครับในแปลงของท่านนะครับเพื่อปรับนะครับให้ดินมันเหมาะกับการปลูกทุเรียนนะครับเพราะว่าค่า พี เอช เนี่ยมันก็มีผลนะครับกับธาตุอาหารโดยตรงนะครับถ้ามันเป็นด่างนะครับ ธาตุเสริมนะครับมันก็จะขาดนะครับแต่ถ้ามันเป็นกรดนะครับธาตุหลักธาตุรองมันก็จะขาดนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นผลต่อเนื่องกันมันก็จะส่งผลไปถึงใบทุเรียนของเรานะครับถ้าใบของเรามันขาดธาตุอาหารนะครับไม่ว่าจะธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมมันก็จะทำให้ต้นของเราเนี่ยเคละเกร็นและก็โตช้าเช่นกันนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับท่านก็ควรที่จะมีความรู้นะครับในการสังเกตใบนะครับว่าใบลักษณะอย่างนี้นะครับมันขาดอะไรนะครับมันขาดธาตุหลักมันขาดธาตุรองหรือมันขาดธาตุเสริมนะครับเพื่อประเมินสภาพดินของท่านด้วยนะครับ อันนั้นคือสภาพดินนะครับ ถัดมานะครับก็คือวิธีการปลูกนะครับ จากการทดลองในแปลงผมนะครับ ปลูกนะครับ ตัดรากขดนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะผมมีประสบการณ์มานะครับ ต้นที่ผมไม่ตัดรากขดนะครับโตช้ามากนะครับโตช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้ท่านตัดรากขดนะแล้วก็การปลูกนะครับถ้า ในพื้นราบนะครับในพื้นราบเนี่ยครับผมจะแนะนำให้ท่านยกโคกนะครับเพื่อการระบายน้ำที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นดินลักษณะแบบไหนนะอย่างของผมเองนะครับถึงแม้จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับหลักการระบายน้ำมันดีนะครับ แต่ผมก็ยกโคกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าในช่วงหน้าฝนนะครับที่ฝนตกเยอะนะครับดินลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะชุ่มน้ำนะครับมันจะอิ่มน้ำนะครับมันก็จะส่งผลกระทบนะครับทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยแช่น้ำได้นะครับแล้วมันก็จะทำให้ระบบรากเสียนะครับเมื่อระบบรากเสียต้นมันก็จะชะงักนะครับมันก็จะทำให้โตช้าอีกนะครับอันนั้นจึงเป็นที่มานะครับว่าผมแนะนำนะครับว่าให้ปลูกแบบยกโคกจะดีที่สุดนะครับถ้าเป็นในที่พื้นราบนะครับและก็วิธีการปลูกนะครับท่านก็ต้องไปดูลักษณะดินของท่านด้วยนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของผมด้วยนะครับ ผมยกโคกนะครับแล้วก็ไม่ได้ตากดินนะครับและผมก็ปลูกเลยนะครับเมื่อเราลดน้ำลงไปนะครับมันทำให้ดินเราทรุดนะครับทำให้ต้นของเราเนี่ยมันต่ำนะครับรากมันลึกเกินไปนะครับก็คือแบบปลูกรากลึกเกินไปนะครับ ระบบรากมันก็ขยายได้ช้านะครับมันก็จะทำให้ต้นโตช้าเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะซึ่งในแปลงผมก็มีเช่นกันนะครับโตช้าแน่นอนนะครับแล้วก็วิธีการปลูกผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับมันส่งผลให้ต้นของเราเนี่ยโตเร็วนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นนี้เนี่ยอายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับผมปลูกมานะครับก็สังเกตได้ว่าค่อนข้างที่จะโตเร็วเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับชุดก่อนหน้านี้นะครับที่ผมปลูกแบบไม่ตัดรากขดนะครับโตช้ามากนะครับถัดมานะครับก็เป็นแบบ ขุดหลุมยกโคกแล้วปลูกเลยนะครับดินทรุดตัวนะครับลึกนะครับก็โตช้าอีกเช่นกันนะครับแต่เมื่อ มีประสบการณ์แล้วนะครับผมก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับก็เป็นการปรับปรุงดินนะครับปรับค่า พี เอช ดินก่อนนะครับตากดินไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยปลูกนะครับ ถึงแม้ว่าจะตากดินไว้นะครับอย่างของผมต้นนี้นะครับผมตากดินไว้สองสัปดาห์นะครับแต่มันก็ยังทรุดอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เยอะนะครับมันทำให้รากของเราเนี่ย ไม่จมลึกจนเกินไปนะครับการขยายมันก็เลยทำได้ดีนั่นเองนะครับอันนี้เป็นการแนะนำของผมนะครับถัดมานะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับ การปลูกทุเรียนในภาคอีสานหรือภาคเหนือนะครับถือว่าเป็นพืชต่างถิ่นนะครับเพราะว่า ในโซนภาคใต้หรือโซนภาคตะวันออกเนี่ยการดูแลรักษาทุเรียนมันจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับเรานะครับอย่างบางท่านคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ในพื้นที่เขานะครับแค่รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับทางใบไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดเลยนะครับก็ยังโตได้ปกตินะครับอันนี้ก็บอกแล้วนะครับว่าการที่จะใช้ของต่างๆนะครับที่จะมาบำรุงต้นทุเรียนนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับอาการต้นของท่านนะครับถ้าในพื้นที่ของท่านนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ภาคอีสานในโซนใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าท่านปลูกแล้วนะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยมันโตดีนะครับท่านก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับปุ๋ยทางใบหรือพวกยาเพลี้ยยาแมลงนะครับถ้ามันไม่รบกวนเยอะนะครับท่านก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ในแปลงผมนะครับที่ผมใช้นะครับเพราะว่ามันจำเป็นนะครับจากการทดลองของผมนะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยมันก็จะโตช้ามันก็จะชะงักนะครับแมลงมันก็จะเข้าทำลายนะครับขนาดว่าใช้นะครับก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับต้นทุเรียนนะครับ เจอปัญหาอยู่เป็นประจำนะครับ เราก็ต้องรู้จักนะครับวิธีการแก้ไขนะครับรู้จักวิธีการสังเกตนะครับว่าอาการอย่างนี้มันเกิดมาจากอะไรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปแนะนำไว้เยอะแยะมากมายนะครับเรื่องของอาการของต้นทุเรียนนะครับก็ฝากท่านย้อนกลับไปรับชมได้นะครับเพื่อจดจำภาพนะครับแล้วก็เป็นความรู้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำคลิปลงไปเนี่ยเป็นมาจากประสบการณ์ในสวนผมนะครับบางท่านก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่ามันวุ่นวายมันเยอะแยะก็มันจำเป็นสำหรับในแปลงของผมนะครับมันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับแปลงของท่านก็ได้นะครับความจำเป็นมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพต้นทุเรียนของเราด้วยนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับลดต้นทุนให้มันได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งในแปลงผมนะครับผมก็ใช้ทุกอย่างนะครับแต่ผมก็ใช้ที่มันจำเป็นนะผมบอกเลยนะครับแต่ละอย่างที่ผมใช้เนี่ยเพื่อนผมได้ทดลองมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันดีหรือตัวนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าในตลาดนะครับมันก็มีหลายยี่ห้อเยอะแยะมากมายให้ท่านเลือกนะครับ ผมมาโชคดีนะครับที่ผม ทำสวนหลังจากที่เพื่อนผมทำนะครับเพื่อนผมได้ทดลองมาเยอะแล้วนะครับเขาก็แนะนำตัวที่มันดี มาให้นะครับที่เขาใช้อยู่นั่นเองนะครับที่ผมใช้อยู่ก็จะเหมือนกันนะครับผ่านการทดลองของเพื่อนผมมาแล้วนะครับก็จะบอกว่าการทำทุเรียนนะครับการลงทุนมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับถ้าท่านไม่ลงทุนเลยนะครับแต่ท่านอยากจะขายราคาที่มันสูงสูงนะครับท่านอาจจะหวังเยอะจนเกินไปนะครับถ้าท่านลงทุนน้อยท่านขายราคาถูกอ่ะอันนั้นมันถึงจะเหมาะสมนะครับท่านลงทุนเยอะท่านก็ขายราคาแพงขึ้นนะครับแต่นะครับผมมั่นใจเลยนะครับว่าทุกท่านที่ หวังจะขายทุเรียนเนี่ยท่านก็อยากได้ราคาสูงทั้งนั้นนะครับท่านคิดว่าทุเรียนลาดำกับทุเรียนที่ไม่เป็นลาดำเนี่ยคนซื้อเขาจะเลือกแบบไหนนะครับให้ท่านตัดสินใจเอาเองนะ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ